ก็ ผมกับพี่พลวัดยางนะครับ ได้ส่งมอบปืน บีบีกันนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู อี สีเงินให้นาตั้มแล้วเนี่ย นาตั้มรู้สึกยังไงบ้าง
เออก็ขอบคุณครับ พลวัดยางนะครับ ที่เอาปืนกระบอกนี้ให้ผมนะครับ ชอบมากสวยสวย เอาไปลงสนามแล้วโอเคใช้ได้
ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่ครับ
โอเคแล้ว เอ่อเดี๋ยวเราลองยิงกันสัก สักหน่อยดีกว่ามั้ง
ได้ก็ขอขอบคุณ
อ่า
จี จี บี บี Hobby Shop นะครับ สาขาอ่อนนุชด้วยนะครับ
ไหนเพจเพจเขาอยู่ไหนครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ดีมากต้องไปตามกันเลยทุกคน
อืม ก็ต้องไปตามนะเขาใจดีนะคนเนี้ยจีจีบี
เนี่ยครับ คนนี้ครับ
บี Hobby Shop ออนนุช
สุดยอดคนนี้อ่อนสุดยอด
อ่า พี่พลวัดยางนะครับ
นะฮะ สุดยอดเลยครับ คนนี้ไปหาเขาได้เลยครับ
อืม
ที่ จี จี บี Hobby Shop นะครับ
โอเค
ต้องจัดแล้ว
สุดยอด
อ่า เดี๋ยวก่อนนะนาตั้มนาตั้ม พกปืนมาหรือเปล่า หรือว่าเก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อ ผมพกติดตัวมาตลอดครับ
ติดตัวตลอดเลยเหรอ
ครับผม
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ใจรักขนาดนั้นเลย
ชอบชอบ
แล้วพกมายังไงอ่ะ
ก็พกที่เอวเนี่ยครับ
เฮ้ย
เนี่ยครับ
ว่าเป็นเล่นไป โอ้โห
เนี่ยครับ
เจ๋งแจ๋ว
คือชอบมากอะนะ
ชอบครับ แต่แม็กไม่มีครับ
ก็ ตรงรุ่น แต่ว่า
แม็กไม่มีครับ เราไม่ใส่นะครับ
อ๋อ safety นะ safety
เราคือเราคือต้องแยกแม็กออกนะครับ
แยกแม็กออก
ครับ เพราะ มันผิดกฎหมายถ้าใส่แม็กอยู่ในลำเพลิง
เราต้องไม่พร้อมยิงนะ เราต้องไม่พร้อมยิง
ใช่ เพราะเราต้องรักษากฎหมายไว้ด้วยนะครับ
อืม ให้วงการบีบีกันของเราเนี่ย
ใช่ใช่
ว่าเป็นวงการที่น่ารักนะ
ใช่ครับผม
อยู่กันได้นานๆ
ใช่
เราไม่ได้ทำอันตรายกับใครนะ
ใช่
เราไม่ไม่
เวลาตำรวจตั้งด่านปุ๊บเรารู้อ่ะขอดูปืนหน่อยเอานี้ครับ
อ่าเป็นแค่บีบีกันเนอะ
ผมแยกแม็ก อันนี้เป็นปืนที่บีบีกันไม่ใช่ปืนจริงนะครับปืนเราไม่ใช่ไม่พร้อมยิง
อ่าแล้ว ไม่พร้อมยิงด้วย
เพราะเราแยกแม็ก
อ่า โอเค แม็กก็ไว้หลังรถเลย
ใช่ครับ
เออ แล้วก็คือว่ายิงไม่ได้หรอก
เออใช่
แต่ว่าเราชอบเราอยากพกเราเอา feel เราอะนะ
ใช่
อืม โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาลองยิงกัน เอาละครับ ก็ต้องเติมแก๊สกันสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูนะครับ ขวดชากูซ่านะฮะ หนึ่งเป้งครับ เข้าหน้าผมด้วยฮะเนี่ยกระเด็นออกมา สองดอกครับ ยิงตามเลยนะ ไม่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 ยิงไอ้ที่พื้นไปเลย อ่าสาม สี่โดนทุกเม็ดนะครับ เรียบร้อย <laughs> ฮ่า
หมดครับ
โหเอาเรื่องนะ คือ ไอไอแม็กเนี่ยยิงยาก เนี่ย โดนยากมากมันมันเล็กเกินไป
แต่ก็โดน
แต่ว่าถ้าถ้าขวดเนี่ย เรียบร้อย เอาจริงถือว่าเป็นปืนที่ดีนะกระบอกนี้เนาะ
ปืนดีมากครับกระบอกนี้ใช้ได้อยู่
เอาอยู่เอาอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถือว่า
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องใช้ได้อยู่ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ